คิดอย่างไร ผีปกกะโหล้งมักปรากฏกายเป็นชายชราที่มีผมและหนวดเคราลกลุงลัง หากเด็กคนใดแอบหนีไปเที่ยวโดยปราศจากผู้ใหญ่ไปด้วยผีปกกะโหล้งจะปรากฏตัวพร้อมบังคับให้หาเห็บเหาในหนวดเคราและเส้นผม เห็บเหาที่หาได้แท้จริงเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทตะขาบแมงป่อง งูเป็นต้น หากเด็กคนใดกล้าหาญเข้าไปหาเห็บเหาจนเป็นที่พอใจ มันจะให้เข็มทองเล่มหนึ่ง แต่หากเด็กคนไหนขี้ขลาดแสดงอาการกลัวและวิ่งหนี มันจะจับฉีกขาและล้วงกินตับไตจนหมด ผีปกกะโหล้งมักอาศัยอยู่ตามชายป่า และจะมีเสียงร้องโหยหวน เป็นเสียงลักษณะว่าปกกะโหล้งปกกะโหล้งคุณคิดอย่างไร คิดอย่างไร ผีตาวอดบางพื้นที่เรียกว่าผีบ้าตาวอด ซึ่งไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นอมนุษย์ครึ่งผีครึ่งคน หรืออมนุษย์จำพวกยักษ์ตาของมันอาจดูเหมือนตาบอด แต่สามารถมองเห็นได้ดี จะมีถุงย่ามขนาดเท่ากระสอบข้าว ประจำกายอยู่เสมอ บางท้องถิ่นคำว่าผีบ้าตาวอด แปลว่าคนบ้า คนเสียสติที่ตาบอด หรือคนตาบอดที่มีอาการงุ่มง่ามเหมือนคนบ้า มีบุคลิกน่าสังเวชแก่ผู้พบเห็น และน่าสะพรึงกลัวสำหรับเด็ก เด็กๆในล้านนาในสมัยก่อน มักจะได้ยินเรื่องเล่าทำนองว่าผีบ้าตาวอดจะมาลักตัวเด็กที่ชอบอยู่ตามลำพัง เด็กคนไหนออกไปเก็บดอกไม้ตามลำพัง จะถูกผีบ้าตาวอดจับไป และจะเอาปูนขาวยัดปากเพื่อไม่ให้เด็กร้องขอความช่วยเหลือ แล้วจะยัดใส่ถุงแบกขึ้นบ่า แล้วจะไปเลี้ยงดูด้วยอาหารจนอิ่มหนำ จากนั้นก็จะฆ่าโดยการผลักให้ตกในหลุมบูชายัญที่เรียกว่าขุมเงินขุมคำ เรื่องราวของผีบ้าตาวอด เป็นการสอนเด็กในการดูแลรักษาตน อย่าไว้วางใจคนอื่น หรืออย่าไว้วางใจคนแปลกหน้า เพราะนั่นอาจเป็นผีบ้าตาวอดที่มาลักพาตัว และเด็กนั้นจะไม่ได้กลับมาอีก คุณคิดอย่างไร